สนับสนุนโดย จ่ายเร็วที่ เทสโก้ โลตัส
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะคะกับ E-news by daradaily นั่นเองนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเป็นวันพิเศษก็ต้องมีอะไรพิเศษพิเศษมาฝากกันค่ะวันนี้นะคะเราจะมีความคิดเห็นพิเศษค่ะเคยคิดไหมคะว่าเหล่าบรรดาเก้งกวางเนี่ยเขามีความคิดเห็นอะไรยังไงกันบ้างไม่ใช่ว่าวันๆจะมาเต้นสวยๆไปวันๆเขาก็มีความคิดเห็นต่างๆนานามากมายค่ะก็เลยรวบรวมมานะคะเป็นเรื่องราวของเก้งกวางที่เขานะคะให้เขาร่วมโหวตค่ะจัดอันดับ top ไฟว์ สำหรับนักแสดงหนุ่มๆนะคะที่เขาอยากจะแบบกอดมากที่สุดนั่นเองค่ะ มีใครกันบ้างมาดูดีกว่าอันนี้นี่คือความคิดเห็นของเก้งกวางนะไม่ใช่กุ๊กไก่นะคะ อันดับที่ห้าค่ะตกเป็นของหนุ่มคนนี้เองนะคะสำหรับแท็กพระรันยูจ้า กุ๊กไก่เชื่อนะคะว่าเหล่าบรรดาเก้งกวางเนี่ยคงจะแบบได้เห็นโอ้ยอะร่างกายร่างกายของคุณแท็กนะคะ แบบว่าเออกล้ามเนื้อต่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเอ้ยดูเป็นแบบเป็นล่ำเป็นสันอะไรอย่างเงี้ยจากภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกแหวกชิมีอะไรอย่างเงี้ยที่ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็แบบเป็นล่ำเป็นสันมากเลยแล้วก็บวกกับซิกแพคอะไรแบบนี้นะคะก็เลยคว้าเป็นอันดับที่ห้านะคะอยากจะแบบ ให้มากอดกับเก้งกวางมากที่สุดค่ะนี่คืออันดับที่ห้านั่นเองนะคะต่อไปค่ะอันดับที่สี่นะคะไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะหนุ่มคนนี้หลุยส์สกอตจ้าหวานใจนะคะของพี่นุ่นละมิดานเองนะคะคุณผู้ชมคะมีความคิดเห็นเหมือนกุ๊กไก่ไหมคะว่าถ้าเกิดพี่นุ่นเผลอเมื่อไหร่เราจะตีหัวหลุยนะคะแล้วเอาเข้าบ้านทันที <laughs> เออเก้งกวางคนไหนเนี่ยอยากจะทำนะคะอยากจะมีแนวร่วมบอกกุ๊กไก่ได้นะคะหลุยส์สกอตเนี่ยนะคะเราก็เห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมจนเขาโตขึ้นนะคะแสดงละครละครค่ะก็ได้เห็นหนุ่มหุ่นแบบเท่ๆของเขาซิกแพคกล้ามเนื้อเท่ๆของเขานั่นเองนะคะก็เลยคว้าเป็นอันดับที่สี่นะคะที่เก้งกวางค่ะอยากจะให้มาให้ความอบอุ่นนั่นเองนะคะอันดับที่สามค่ะไม่ใช่ใครอื่นไม่ใช่ใครอื่นไม่ใช่คนอื่นคนไกลค่ะณเดชน์คุกิมิยะนั่นเองนะคะคว้าเป็นอันดับที่สามไปค่ะสำหรับหนุ่มคนนี้นะคะที่เข้าวินมาในอันดับที่สามเนี่ยนะต้องบอกกันเลยค่ะว่าณเดชน์นะคะเป็นคนที่มีบุคลิกแบบน่ารักสดใส แล้วก็แบบมีดวงตาที่แบบขยี้หัวใจเหล่าบรรดาเก้งกวางนั่นเองนะคะพอเห็นปุ๊บเนี่ยใจก็แบบละลายละลายเลยอ่ะเอ้ยอ่ะใจละลายอ่ะใจละลายอ่ะเออนะคะก็เลยคว้าเป็นอันดับที่สามกันไปนั่นเองนะคะแต่ว่า เหตุผลนะที่ได้อันดับที่สามเนี่ยเขาบอกว่าเออเหมือนซิกแพคของณเดชน์เนี่ยยังไม่ค่อยเป๊ะยังไม่ค่อยเป๊ะยังไม่ค่อยเห็นแบบเป็นลูกเป็นลูกอะไรอย่างเงี้ยณเดชน์จ้าพี่อยากจะช่วยณเดชน์จังเลยอ่ะอยากจะได้เป็น eight pack ไหม เอ็กซ์เจช่วยได้นะ อันดับที่สองดีกว่าคุณผู้ชม อันดับที่สองของเรานะคะ ไม่ใช่ใครอื่นใครไกลค่ะ คนนี้เช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือ นี่ค่ะ มาเลยแวมไพร์หนุ่มของเราค่ะสำหรับคุณโดมปกรณ์ลำนั่นเองนะคะ ที่แบบ <laughs> สาวๆหลายๆคนค่ะล้วนแล้วแต่อิจฉา อันนี้ไม่ใช่แค่เก้งกวางนะ สาวๆก็อิจฉานะคะ น้องเพนนั่นเองนะคะ ที่ได้แบบหนุ่มโดมมาไว้ข้างกาย แต่เพียงผู้เดียวค่ะ จะไม่เป็นไรค่ะ เรามีสิทธิ์ที่จะฝันนะคะ ว่าเราอยากจะได้เขาแบบมากอดอะไม่ผิดอะไม่ผิดเลย ไม่เป็นไรจากเก้งกวางทั้งหลาย เจ๊สั่งลุยคิดไปเถอะ คิดว่าเขามากอดเราคิดไปเถอะ และอันดับที่หนึ่งค่ะ อยากจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าอันดับที่หนึ่งนั่นก็คือ น่ายินดีซะเหลือเกิน กับหนุ่มคนนี้ค่ะ คุณหมากปริญนั่นเองค่ะ โอ้ยตายแล้วว่าคุณหมากปริญเป็นมามืดนะ เพราะว่าเคยคิดว่าแบบน่าจะตีคู่ระหว่างณเดชน์กับโดมปกรณ์ลำค่ะ แต่เป็นคุณหมากปริญ อยากรู้ไหมคะว่าทำไมถึงเป็นหมากปริญ ไปดูกันดีกว่านะคะ เรามีความคิดเห็นค่ะ ของตัวแทนเก้งกวาง <laughs> แห่งประเทศไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างค่ะ
ก็เลือกหมากละกันครับเพราะว่า ดูเป็นผู้ชาย smart man หลั่นล้าอบอุ่นอะไรเงี้ยครับแบบ เรื่อยๆได้ทุกอย่างชิลได้หมดครับก็เลือกหมากละกันครับ
เลือกหมากครับเพราะว่าดูเป็นผู้ชายอบอุ่นดูขี้เล่นดีฮะมันดูเป็นแบบว่าก่อนเล่นด้วยแล้วมันรู้สึกอุ่นใจมากกว่าฮะดูเป็นกันเองมาก
โอ้โห นี่แค่ส่วนเดียวนะคะ ของเหล่าบรรดาตัวแทนค่ะ จากเก้งกวางนั่นเองนะคะ ก็บอกแล้วค่ะว่าคุณหมากเนี่ยเขาดูแบบเป็นหนุ่มที่อบอุ่น น่าจะให้ความอบอุ่นได้ดีทีเดียวนะคะ แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเก้งกวางอาจจะตัวใหญ่กว่าคุณหมากนะคะ ฟังไปแล้วว่าตอนนี้คุณหมากขึ้นเป็นอันดับหนึ่งสำหรับหนุ่มที่เก้งกวางอยากสวมกอดมากที่สุด แล้วก็อยากจะให้มาปกป้องมากที่สุด แล้วหมากละจ๊ะรู้สึกยังไง ได้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งแบบเนี้ยยังไงเจอเอ๊ะได้ยังไง
ดีใจครับก็ยินดีนะครับก็ใครอยากกอดก็มากอดได้เลยนะตอนนี้ <laughs> ก็ก็ขอบคุณมากครับ
อืมแล้วแบบมีอะไรอยากฝากกับพวกอ่า
อืม
กระเทยอะไรอย่างงี้บ้างแบบว่าสาวๆอะไรอย่างงี้ไหม
โอ้ ก็ไม่มีอะไรจะบอกครับก็ขอบคุณมากก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันตลอดไปนะครับผม
กอดฉันให้นานๆได้ ไหม เอาเพลงเก่าไปเหรอฮักกันจะได้ไหม อ๋อทำไมพี่ไม่ติดอ่ะอ๋อทำไมพี่ไม่ติดอ่ะเออแอบมานั่งคิดอ่ะแต่ก็ยินดีด้วยนะคะกับคุณหมากกันเองนะคะตกใจเลยสิ <laughs> หมากจ๋าก็หมากอะดูอบอุ่นน่ะหมากอย่างเรื่องแบบบูเพอะไรนะ บุพเพเล่รักอ่ะปฐพีเล่รักบุพเพอะไรล่ะปฐพีเล่รักอ่ะหมากก็ดูแบบเออดูอบอุ่นดูเป็นแบบพี่ใหญ่ให้ความอบอุ่นได้เก้งกวางเขาชอบก็ไม่แปลกหรอกค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่ายินดีเองนะคะก็รอติดตามละกันเราจะมีแบบหัวข้อเก๋ๆรสๆเชิดๆแบบนี้มาฝากกันอีกเมื่อไหร่นะคะเราติดตามให้ดีละกันค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมอย่าลืมละกันนะคะว่าสามารถทักทายกันเพิ่มเติมกันได้เลยอาจจะแสดงความคิดเห็นก็ได้นะคะว่าคุณอยากจะกอดใครอีกเพิ่มเติม สี่ สอง สอง หนึ่ง แปด สาม เก้า เองนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไปเบรกกันก่อนดีกว่าค่ะช่วงหน้านะคะก็มีเรื่องราวค่ะเกี่ยวกับฟากฝั่งของเกาหลีมาฝากกันจ้า
ขอขอบคุณ เทสโก้ โลตัส